คูโบต้าสยามนะครับผม เอ็น ซี หนึ่งสามหนึ่ง นะคันนี้มาในอาการ นะครับ ตัวนี้นะครับน่าจะขาดหรือหลุดนะครับผม อันนี้ไม่แน่ใจนะ เนี่ย แต่เราถอดเอ้ยเราถ่ายน้ำมันออกมานะครับ น้ำมันเกียร์นะครับผม ได้แค่นี้หนึ่งลิตรนะครับผม ตัวนี้ปกติแล้วจะเติมน้ำมันอยู่ประมาณห้าลิตรนะครับผมถ้าจำไม่ผิดนะ ก็ดูจากตัวเขา นะครับ ระดับน้ำมัน อยู่ตรงนี้ก็คือเราเติมจนล้นออกนะตัวนี้แล้วก็ ปิดน็อตไว้นะครับผมน้ำมันเกียร์เยอะพอสมควรอยู่ นะ แต่เนี่ย มันหายไปหมดเลย ดูดิถ่ายมาเหลือแค่หนึ่งลิตร นะครับ ก็คาดการว่า ตัวเนี่ยตัวขาเตะ คันเลี้ยวนะ ฝั่งนี้นะครับ น่าจะเสียดสีหรือเปล่า เสียดสีจนพังไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะครับผมต้องถอดรื้อออกมาก่อนนะ อันนี้ก็รื้อได้ประมาณนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะยก ออกหมดเลยแล้วก็ผ่าเกียร์ นะครับ เพื่อที่จะตรวจเช็คดูอาการ ว่าสาเหตุ เกิดจากอะไรทำไมตัวนี้ถึง เป็นอย่างนี้นะครับผมปกติมันจะเด้งขึ้นได้นะครับแล้วล้อนี่มันจะหยุดนะครับผมถ้าเกิดฝั่งนี้เด้งเด้งขึ้นปุ๊บล้อนี้ก็จะหยุดหมุนนะครับทำให้รถเลี้ยวได้ แต่อันนี้มันพังไปแล้วนะ เนี่ย นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยวรื้อเสร็จก็จะ มาถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผมว่าสาเหตุเกิดจากอะไร